สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้มาเจอกันหน่วยที่ หก เส้นขนาน เรื่องสมบัติของเส้นขนานกันต่อนะคะ สมบัติของเส้นขนานจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถตรวจสอบเส้นขนานโดยพิจารณาจากผลบวกของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้แล้ว ให้ทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสอง นะคะ วันนี้เรามาทำอะไร เรามาตรวจสอบนะคะ การขนานกันของเส้นตรงนะคะ กิจกรรมที่ใช้ตรวจสอบ เขาบอกว่าให้ตรวจสอบการขนานกันของเส้นตรง จากระยะห่างระหว่างเส้นตรง โดยใช้ไม้ฉาก แต่ตอนนี้เรามีอะไรอยู่ในมือคะ ครึ่งวงกลมก็ได้นะคะ หรือกระดาษที่พับเป็นมุมฉากนะคะ ตรงนี้เราไม่ได้มาเรียนแบบออนไซต์ คุณครูก็เลยขอให้เรียนใช้ครึ่งวงกลมแทนนะคะ แล้วตอบคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขาถามง่ายๆว่า ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเป็นเท่าใด เขาถามว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกกับ สี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่ เห็นปะนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกกับ สี่สิบห้า อืม นะคะ มีค่าเท่าใดนะคะ ปรากฏว่าเราบวกละได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เราได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเราก็ตอบ ทีนี้เขาบอกว่าจากการตรวจสอบเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี ก็คือเส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้นะคะ ขนานกันไหมนะคะ เราก็รู้เลยว่ามันขนานกันนะคะ เพราะว่าเราตรวจสอบแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดี ใช่ไหมคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ทำไมถึงขนานกัน เราก็ตอบว่าเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี เพราะระยะห่างระหว่างเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง เอ ดี มันเป็นยังไงคะ มันเท่ากันนั่นเอง ลืมไปหรือยังระยะห่างนะคะ วัดจากเส้นนี้มายังเส้นนี้ มันเท่ากันไหม ได้กี่เซนติเมตร ถ้าเท่ากันก็แปลว่ามันขนานกัน และตรวจสอบอีกหนึ่งอย่างก็คือนะคะ เส้นตรงตรงนี้ก็เป็นอย่างไรคะ ก็รวมกัน เอ่อ โทษ มุมก็รวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดี ข้อที่สองก็เช่นกัน นักเรียนตรวจสอบก่อน ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเป็นเท่าใด หนูก็นำ แปดสิบ บวกกับ หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พอดีใช่ไหม หนูรู้เลยว่าตรงนี้มันขนานกัน ต่อไปจากข้อสองนะคะ เราจะบอกยังไงแล้วก็บอกเริ่มต้นที่ว่าเส้นตรง เอช ไอ ขนานกับเส้นตรง เจ เค นะคะ เพราะระยะห่างระหว่างเส้นตรง เอช ไอ กับเส้นตรง เจ เค มันเท่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ ระยะห่างเห็นไหมคะ วัดมาได้เท่ากันไหม เท่ากันก็แปลว่าระยะห่างมันเท่ากันขนานกันนั่นเองนะคะ ข้อสามกับข้อสี่เป็นตัวอย่างขนาดของมุมภายในที่เป็นยังไงคะ มาดูกันค่ะ หลังจากที่เรานำ แปดสิบห้า บวกกับ หนึ่งร้อย นะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศา เห็นไหมคะ มันไม่ใช่มุม มุมที่รวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราตอบคำถามหนึ่งก่อน เราก็บอกว่ามันไม่ขนานกันนั่นเองนะคะ เส้นตรง อี เอฟ กับเส้นตรง จี เอช ไม่ขนานกัน เพราะระยะห่างระหว่างเส้นตรง อี เอฟ กับ จี เอช ไม่ขนานกันนะคะ เห็นไหม ตรงนี้จะแคบกว่า ตรงนี้จะกว้างกว่า ถ้าวัดแล้วเป็นยังไงคะ ไม่เท่ากัน โอเคนะคะ พิสูจน์สองอย่าง สองครั้ง ก็คือดูขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วนะคะ ระยะห่างสองอันก็ไม่เท่ากันแล้วนะ เส้นตรงสองเส้นนี้จึงไม่ขนานกัน โอเคค่ะ นำหนึ่งร้อย ข้อต่อไปนำหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับ หกสิบสอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รู้เลยว่าไม่ขนานกัน ทำไมล่ะนะคะ เพราะระยะห่างนะคะ เป็นยังไงคะ ตรงนี้กับตรงนี้มันไม่เท่ากันนั่นเอง เราก็ตอบในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวหนูจะได้ทำแบบฝึกหัดหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มาค่ะ ข้อที่หนึ่ง เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด เรามาดูก่อน เส้นตรง เอ อี กับเส้นตรง เอ็น ไอ ขนานกันไหม สิ่งแรกที่หนูต้องทำก็คือ หนูนำ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปบวกกับ ห้าสิบ องศาเสียก่อน หนูเห็นละได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดี หนูรู้แล้วว่ามันขนานกันนะคะ หนูก็ตอบได้เลยว่า ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เห็นไหมคะ ตอบแค่นี้นะคะ ก็รู้ละพิสูจน์แค่หนึ่งข้อพอ พิสูจน์จากมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ข้อนี้ก็เหมือนกัน หนูนำสองตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ล่ะนะคะ เจ็ดสิบห้า บวกกับ เก้าสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อ เจ็ดสิบเอ็ด องศาค่ะ มันไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แปลว่ายังไงคะ มันไม่ขนานกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะตอบยังไงล่ะ เราก็ตอบว่าเส้นตรง บี คิว ไม่ขนานกับเส้นตรง จี เอฟ เพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันแล้วไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะ ตอบแบบนี้เองนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลย ข้อที่สาม เส้นตรง เอช เค ไม่ขนานกับเส้นตรง คิว เอ็ม เพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันนะคะ รวมกันแล้วไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่ หนูก็ต้องนำสองตัวนี้มาบวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศาค่ะ นะ มันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เข้าไปแล้วนะคะ เราก็ตอบตามนี้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายของตัวอย่างนี้ นำ สี่สิบห้า บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เสียก่อน ได้เท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดี แสดงว่าขนานกันตอบเลย เส้นตรง ดี ไอ ขนานกับเส้นตรง จี แอล เพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เอาล่ะ มาดูแบบฝึกหัดซิ อ่า เหมือนกันเลยนะคะ ตอบอย่างไร ตอบแบบนี้เลย หนูจ๋า นะคะ ตอบแบบ แบบนี้ค่ะ นะคะ ให้ดูตัวอย่างการตอบจากตัวอย่างที่ครูให้ไป ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไว้ ลืม อ่า นะคะ ไม่ทันแล้วเนาะ อืม ไม่เป็นไร ช่างมันนะคะ โอเคนะคะ ทำด้วย หกจุดสิบสอง ค่ะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ